วินาทีที่ ลุงมาถึงนะครับมาถึงบ้านนะครับก็ เข้าไปสักการะองค์ปู่เลยนะครับผม จุดธูป กล่าวคำอธิษฐานนะครับผม นี่คือสิ่งที่ลุงพล ทำเป็นกิจวัตรนะครับ ไม่ว่าจะไปไหนไปหรือกลับก็จะทำอย่างนี้ประจำนะครับผม เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวใจนะครับ นักข่าวก็ตามติดตลอดเลยนะครับผม ก็จะขอสัมภาษณ์ลุงนะครับผมแต่คิดว่าลุงคงไม่ให้สัมภาษณ์นะครับผม ได้รับการตอบรับจากยูทูบเบอร์ช่องต่างๆนะครับ เข้าไปโอบกอดให้กำลังใจกันนะครับผม ขอต้อนรับกลับบ้านนะครับลุงพล สู้สู้สู้ ปู่ผ่องก็มาเอาน้ำมนต์นะครับ มาอาบน้ำมนต์ให้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ โอ้ดูแล้วน้ำตาจะไหลเลยนะครับผม
ลุงพลสู้สู้ ลุงพลสู้สู้
ครับ
ลุงพลสู้สู้นะคะ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านค่ะ
น้ำมนต์มา เทใส่หัวลุงพลก็โอบกอดปู่ผ่องนะครับ เป็นภาพที่ ประทับใจมากเลยนะครับ กอดนี้มีความหมายมากนะครับ ตาจะไหลเลยนะครับผม โอเคนะครับ โชคดีและสวัสดีครับผม
นะครับ